สวัสดีครับ พบกับผมธามเมอร์กับช่อง TIME กระแส TIME กระแสวันนี้มาแนะนำละครใหม่ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ กับละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์ ซึ่งตอนนี้กำลัง on air ให้คุณผู้ชมได้รับชมทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ เรื่องย่อฉบับจิ๋วเพราะคดีฆาตกรรมปริศนาดอกไม้จันทน์ว่านรักจึงได้ร่วมงานกับเพื่อนวัยเด็ก ปัตภี หมอนิติเวชจอมกวน และตรีชัย ตำรวจหนุ่มยิ้มหวานที่แอบมีใจให้เธอ แต่ยิ่งสืบมากขึ้นเท่าไหร่ อันตรายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อฆาตกรตามปิดปากพยานและเข้าถึงตัวเธอ ท่ามกลางอันตรายและรักสามเศร้า พวกเขาจะเปิดโปงฆาตกรได้สำเร็จหรือไม่ มาร่วมลุ้นและหาคำตอบว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ปัตภีรับบทโดยธันวาสุริยจักร หมอนิติเวชใจเย็นรอบคอบ ซ่อนความฉลาดใต้มาดยียวน ว่านรักรับบทโดยทับทิมอัญรินทร์ สารวัตรขาลุยมั่นใจในตัวเอง ซ่อนความกลัวใต้ความเก่งกาจ ตรีชัยรับบทโดยบอสชนะกัน หมวดหนุ่มใจดี รักใครรักจริง ซ่อนความคิดใต้ยิ้มจริงใจ สิริญญา รับบทโดยคณะริญญารัตน์ เสน่ห์เหลือล้นโหยหาความรัก ซ่อนความเศร้าใต้ใบหน้าสวย ทศภูมิ รับบทโดยดลกนิน แฟนของว่านรัก ปากหวานเอาใจเก่ง ซ่อนความโลเลใต้ความเป็นสุภาพบุรุษ น้ำหวานขอแนะนำ มิลลี่อภิสรา ไฮโซสาวน่ารักจิตใจดี ซ่อนความรักใต้ความไร้เดียงสา แจง รับบทโดยใบหม่อนกิติยา ช่างทำผมขาเมาส์ แหล่งข่าวของว่านรัก ซ่อนเบาะแสใต้คำบอกเล่า ทางไทย รับบทโดยไตรจักรพัฒน์ เรียนเก่ง เกเรชอบเก็บตัว ซ่อนอารมณ์ใต้มาดเย็นชา เวรุลี รับบทโดยหมิวสิริลภัส สาวเปรี้ยว รักแรงเกลียดแรง ซ่อนจุดอ่อนใต้มาดโฉบเฉี่ยว หลิว รับบทโดยเซินเจิ้นพัสธร บุรุษพยาบาลช่างพูด เพื่อนซี้ของปัตตภี ซ่อนเรื่องร้ายใต้อารมณ์ขัน คม รับบทโดยไอซ์ชนภัทร อดีตนายจ้างสิริญญา ขี้ขลาดเห็นแก่ตัว ซ่อนความผิดใต้อำนาจเงิน สุชาติ รับบทโดยทิตินันท์สุวรรณศักดิ์ นักการเมืองท้องถิ่น สุภาพเป็นที่นับถือ ซ่อนความดำมืดใต้หน้ากากคนดี พนา รับบทโดยจตุรงค์ โกลิมาศ ผู้กำกับหนุ่มใหญ่ไร้ความจริงใจ ซ่อนความลับใต้ใบหน้าขรึม ทวี รับบทโดยพิพัฒน์พล โกมารทัศน์ นายกเทศมนตรี กว้างขวางมีน้ำใจ ซ่อนความเหี้ยมใต้ยิ้มอ่อนโยน คุณผู้ชมสามารถรับชมละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์ได้ทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่ง กดหมายเลข สามสิบห้า ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ถ้าได้รับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับละครเรื่องนี้ก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแฟนเพจ Ch7HD มาด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับผม ธามเมอร์ แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ